สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ ขออนุญาตไลฟ์ใหม่ เนื่องจาก เมื่อกี้ครับไลฟ์เสร็จรอบแรกเผลอนะครับนะ เผลอไปกดลบนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆที่มาดูทีหลังแล้วจะเซ็งกันว่าคลิกไปที่ปกแล้วทำไม ทำไมไม่มีคลิปนะฮะ สัญญาณชัดไหมครับ เลยต้องมานั่งไลฟ์ใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ โอเค ใครที่พลาดไปเมื่อกี้อยากจะกลับมาดูอีกรอบเดี๋ยวผมจะทวนให้นะครับนะ คราวนี้ไม่มีพลาดแน่นอนนะครับ โอเค ใครที่ผ่านเข้ามาดูนะครับนะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมเชฟอูนะครับ จาก CHEFOUU Channel นะครับ Channel ที่มีไว้เพื่อผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับนะ คนที่สนใจอยากจะเปิดร้านอาหาร คาเฟ่ ร้านกาแฟ ร้านเบเกอรี่ ขายของกินทั้งหลายนะครับนะ ช่วงนี้นะครับ เราเจอกับสถานการณ์ที่เหมือนกันยากลำบากพอๆกันทั้งประเทศนะครับ คือเรื่องของการล็อกดาวน์นะครับนะ เหตุจากโควิดนะครับ แล้วก็การที่เราไม่สามารถที่จะเปิดให้ลูกค้าเนี่ยมานั่งหน้าร้านได้นะครับ เศรษฐกิจก็ดิ่งลงอย่างที่รู้กันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งทั้งหลายที่ผมได้เรียนรู้และปรับตัวเองอยู่ในช่วงนี้ก็จะนำมาแบ่งปันเพื่อที่จะเป็นประโยชน์และเป็นไอเดียให้กับทุกคน อาทิตย์ที่แล้วนะครับนะ เราเริ่มทำซีรีส์ลุยไปด้วยกันตอนที่หนึ่งไปแล้ว สามารถไปย้อนดูได้นะครับ อาทิตย์นี้นะครับ เป็นอาทิตย์ที่สองนะครับ นะครับ ลุยไปด้วยกันตอนที่สองนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมให้ชื่อว่าร้านของเราเนี่ย ร้านอาหารเนี่ยนะครับนะ จะขายอะไรดีในเวลานี้นะ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านของพวกเราทั้งหลายเนี่ยขายอะไรดีในเวลานี้นะครับนะ หลายๆคนก็คงปรับตัวกันแหละนะครับ แต่ผมมีไอเดียสี่แนวทางที่จะนำเสนอนะครับ อันดับแรกเลยคือนะครับ อาหารที่เราขายเนี่ยนะครับ ควรจะเป็นของที่เราคุมต้นทุนได้ง่าย คุมต้นทุนได้ง่ายยังไงนะครับนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของการปรับตัวที่เปลี่ยนไปนะ ล็อกก็ปิด ล็อกก็เปิดนะครับนะ เราไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่ ไปถึงไปจนถึงเมื่อไหร่ และมันส่งผลต่อต้นทุนของเราอย่าง อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เคยมีเมนูเยอะๆนะครับนะ หลายท่านอาจจะเริ่มตัด และขายเฉพาะสิ่งที่จำเป็นนะ เมนูฮิตๆ เมนูที่ลูกค้าขายดี อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่บางทีเราต้องดูด้วยว่าขายดีแล้วเราเหลือกำไรไหม อ่า เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกๆของที่ขายดีแล้วมันจะเหลือกำไรนะครับ บางครั้งเนี่ยของที่ขายดีมันจะอาจจะมีต้นทุนสูงก็ได้ อย่างตัวผมเนี่ยแต่ก่อนผมขายอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมครับนะขายปลาดิบขายซูชิ แล้วตั้งแต่โควิดหนึ่งเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยแซลมอนเนี่ยมีปัญหา นะครับนะ เมื่อสองปีที่แล้วแซลมอนมีปัญหา แล้วเอ่อมันโดนบูลลี่คนเชื่อว่ากินแซลมอนแล้วจะเป็นโควิด <laughs> จากเมืองจีนอะไรเงี้ย ข่าวจากเมืองจีน คนก็เลยไม่ค่อยกินกัน ประกอบกับ ต้นทุนที่เหวี่ยงราคาขึ้นลงของแซลมอนอย่างมาก ผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย ถ้ามันเหวี่ยงเนี่ยแล้วเราคุมไม่ได้ เราคุมต้นทุนไม่อยู่เนี่ย เราก็เลยตัดสินใจที่จะตัดออกแล้วก็เปลี่ยนมาขายอย่างอื่นแทน เพื่อที่เราจะสามารถขายของที่คุมต้นทุนได้นิ่ง เราจะได้เหลือกำไรด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองย้อนกลับไปที่ร้านเราทุกวันนี้ว่ามีเมนูไหนนะครับนะ หรืออาหารประเภทไหนที่เรา ที่เราคุมต้นทุนได้ยากไหม ถ้าจะพูด ถึงในแง่ของตัวเลขนะครับนะ ซี โอ จี หรือว่า Cost of Grocery นะครับ ถ้าไม่ใช่อาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ ควรอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ นะครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่เราจะได้เหลือไปให้กับค่าเช่านะครับนะ ค่า เอ่อ ค่าเช่า ค่าพนักงาน ค่าเช่า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าพนักงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ค่าน้ำ ค่าไฟอื่นๆอีกประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้เหลือกำไรประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องมาดู นี่ยังไม่ได้รวมถึงสมัยนี้ที่เรา เรานั่งกินหน้าร้านไม่ได้ พอพึ่งกินหน้าร้านไม่ได้ปุ๊บ เราจะต้องไปพึ่งพวกแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เป็น Grab Food Food Panda Robinhood Line Man เอ่อ เดี๋ยวก็จะมีแบรนด์ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาอีกมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยแอปพลิเคชันเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเก็บอยู่ที่ประมาณ จี พี อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้อาจจะ Robinhood ดีหน่อยที่เขาช่วยเรานะ ช่วยร้านอาหาร ต้องขอบคุณ Robinhood มากๆที่ไม่เก็บนะ ไม่เก็บค่าส่งลูกค้านะ ไม่เก็บเราในช่วงนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย พอเราลงทุกแอปนะ เราจำเป็นต้องลงทุกแอป เพราะว่าเขามีกลุ่มลูกค้าใหญ่ใช่ไหมครับ มันเฉลี่ยแล้วเราก็โดนประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า สามสิบ อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะบวกเพิ่มได้นะครับนะ บวกเพิ่มจาก จากที่เราบวกไว้แล้วนะครับนะจากบวกเพิ่มจากราคาหน้าร้านนะครับเพื่อให้มันไม่เข้าเนื้อร้านเราได้นะครับเดี๋ยวนี้ลูกค้าก็รู้อยู่แล้วว่าเราโดน เราโดน จี พี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะ ลูกค้าก็จะรับได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ควรที่จะควรที่จะขายของที่คนราคากับหน้าร้านได้แต่พื้นฐานเลยเราควรที่จะย้อนกลับไปดูก่อนว่าของที่เราขายนั้นน่ะ ต้นทุนมันนิ่งไหมนะครับนาทีนี้แนะนำว่าอันไหนที่ต้นทุนไม่นิ่งพยายามตัดแล้วเลือกนำเข้าเมนูที่เราสามารถคุมได้นะครับ ประการที่สองนะครับ เมนูที่ลูกค้ากักตัวจะคิดถึง เพราะอะไรนะครับนะด้วยการที่ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางออกไปซื้ออาหารไกลๆได้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่โอเคเขาไปทำงานในเมืองเขาไปกินของอร่อยที่อยู่ในเมืองได้นะครับนะเขาไปเขาต้องเดินทางไปหาญาติไปหาเพื่อนๆเดินทางไปเที่ยวได้เขาก็ไปกินของที่มันอยู่ไกลๆได้ แต่พอมันมีภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยในแง่จิตวิทยานะจิตวิทยาลูกค้านะครับนะ บางทีเนี่ยมันจะมีของที่ว่าเฮ้ย ไม่สามารถที่ไปไกลได้ค่าส่งก็แพงนะมีแอปส่งค่าส่งก็แพงบางทีเนี่ยร้านไกลๆมากแอปไม่ขึ้นให้ด้วยนะอย่างลูกค้าลูกค้าผมที่อยู่ไกลๆก็มาสั่งผมไม่ได้เพราะว่าแอปไม่ขึ้นให้ นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยเราสังเกตซิว่ามันมีอะไรที่มันเป็นนี้ตรงนี้อยู่เปล่า ในละแวกเราไม่ใช่ว่าในละแวกเรามีร้านข้าวมันไก่เยอะเราเห็นว่ามันขายดีเราก็ขายข้าวมันไก่บ้างแต่เราลองดูซิว่า อะไรที่ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากกินอันนี้มากเลยอะนะบ้านอยู่นนทบุรีอยากไปกินเมนูที่อยู่เยาวราชหาซื้อไม่ได้ นะค่าส่งก็แพงในละแวกใกล้ๆก็ไม่มีขาย อะไรแบบนี้ นะครับนะลองดูซิว่ามันมีความต้องการ อย่างนี้อยู่หรือเปล่า นะครับนะบางทีเราอาจจะเจอเมนูที่แบบร้านเราไม่มี แต่ว่าร้านเราก็สามารถทำได้ใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีวิธีอีกวิธีหนึ่งคือ มันมี Ghost Kitchen นะครับนะคือเราสามารถที่จะเปิดหน้าร้านแต่ใช้ชื่อแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่ง ใช้ชื่อแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งเพื่อที่ เพื่อที่อะไรเพื่อที่ลูกค้าที่ search ผ่านแอป ไลน์ แมน ผ่าน Grab ผ่าน Food Panda เขาจะได้เห็น ยกตัวอย่างเช่นแต่ก่อนเราขายสมมุติแต่ก่อนเราขายอาหารญี่ปุ่น นะแต่เราเห็นว่าแถวเนี้ย มันไม่มี หอยทอด ถามว่าเราจะเอาเมนูหอยทอดขายในร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วลงแอปเรามันก็ได้ แต่ใครจะมา search ในเมื่อคนอยากกินหอยทอดเขาก็จะต้อง search ว่าร้านหอยทอดอยู่ตรงไหนใช่ไหม เพราะนั้นเนี่ยเราก็เปิด Ghost Kitchen คือเป็นหน้าร้านเฉพาะในแอป แล้วเขียนว่าร้านหอยทอด นะครับนะเพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะ search เจอ แต่เวลารับเนี่ยให้มารับที่ร้านเรา มันสามารถ point จุดให้มารับที่ร้านเราได้ แล้วเราก็แปะสติกเกอร์หน้าร้านว่า เอ่ออีกแบรนด์หนึ่งนะร้านหอยทอดจุดๆๆอะไรก็ว่าไป นะซึ่งวิธีนี้นะครับนะร้านผมก็ก็ใช้อยู่นะครับเพราะว่าเดิมทีเราเปิดเบเกอรี่กับช่วงนี้เราเปิดเบเกอรี่กับร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำใช่ไหมแต่นี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยมันคุมต้นทุนของผมเนี่ยมันคุมต้นทุนยากนะคุมต้นทุนสูงพนักงานอาจจะมือหนักหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราไม่เสี่ยงแล้วก็ปิดตรงนั้นไป แต่ว่า หุ้นส่วนเนี่ย ก็ดึงเฉพาะ เมนูที่ขายดีก็คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อออกมา แล้วก็เปิดไปร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ Ghost Kitchen ก็ปรากฏว่าเออก็ขายดีขายดีขึ้นแล้วเราไม่ต้องมีเมนูหลากหลายด้วยโฟกัสไปเลยอันที่เราคุมต้นทุนได้ อะไรแบบนี้ก็คือก็คือไอเดียนะครับถ้ามีใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็สามารถที่จะทักทายเข้ามาได้นะครับนะอันนี้ผมไลฟ์อีกรอบนึงเพราะว่าเมื่อกี้ได้เผลอไปลบมันนะครับนะ อันนี้ก็คืออันนี้คือประการที่สอง ลองสำรวจดูซิว่าเมนูของเรามีอะไรที่เป็นความต้องการของลูกค้าบ้างแล้วยังไม่มีคนตอบสนองนะครับ ประการที่สาม นะครับ สามารถที่จะส่งไปต่างจังหวัดได้ อ่า ถึงแม้ว่าร้านของเราเนี่ยจะมีเอ่อจะขายอาหารสดนะหรือเดิมทีเรามีเมนูที่แบบไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เอ่อคือแต่ก่อนเราไม่เคยคิดว่าเราจะส่งต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมอยากจะบอกว่า ด้วยความที่แพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยพวก Shopee Lazada เนี่ย มันแพร่หลายมากกลุ่มลูกค้าเนี่ยมันใหญ่มากและเดี๋ยวนี้ Shopee เนี่ยเริ่มจะลงมาเล่นที่ Food Delivery ด้วยตอนนี้เขามีเขาเริ่มมาทำแบบ Food Panda นะคือเป็น Food เป็น Food Delivery นั่นแปลว่าในอนาคตเนี่ย มันมีโอกาสที่แพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยเขาจะลงทุนเรื่องของการโลจิสติก เพื่อที่จะส่งของสดเนี่ยไปยังต่างจังหวัดได้แน่นอนนะครับอันนี้ในความคิดผมแต่ผมคิดว่าเกิดขึ้นแน่ๆเพราะนั้นเนี่ย มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่ร้านอาหารจะต้องปรับตัวเพื่อที่จะมี Product ที่สามารถที่จะส่งลงไปในแพลตฟอร์มพวกนี้ได้คือสามารถที่จะส่งต่างจังหวัดได้นะครับนะไม่จำเป็นจะต้องทุกเมนูแต่ลองดูซิว่าในในร้านของเราอ่ะมันมีอะไรที่เราสามารถที่จะปรับไปได้หรือเปล่าอย่างเช่นพวก เบเกอรี่บราวนี่อะไรทั้งหลายนะที่เขาขายขายกันหรือถ้าเราไม่สามารถส่งของสดได้เราอาจจะส่งแป้ง mix ก็ได้ นะแล้วก็เขียนคู่มือวิธีทำให้กับลูกค้าอะไรแบบนี้ครึ่งทาง นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย มันก็มีของสดหลายๆอย่างที่ขายจริงๆแล้วบางอย่างมันสามารถส่งได้เช่นพวก ไส้กรอกหรือกุ้ยช่ายบางทีเขาซีลสุญญากาศเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการซีลสุญญากาศเนี่ยการรักษาอาหารเนี่ยก็ก็ราคาถูกนะบางทีไม่ถึงพันด้วยซ้ำ นะครับลองมาสำรวจดูถ้าร้านเราไม่มีเราอาจจะเริ่มที่จะผลิตบางอย่าง ได้แล้วนะผลิตบางเมนูเพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะเปิดเป็นเฉพาะหน้าร้านพวก Shopee Lazada พวกนี้คือมองร้านเราเนี่ยนะครับเป็นเหมือนโรงงานเล็กๆนะครับเป็นเหมือนโรงงานเล็กๆที่สามารถที่จะ ผลิตสินค้านี้ส่งไปทั่วประเทศได้นะครับนะถูกไหมเพราะเราไม่รู้ว่า มันจะล็อกก็ปิดล็อกก็เปิดในหน้าร้านเราจะพึ่งไม่ได้เนี่ย ไปอีกนานเท่าไหร่นะครับดังนั้นเราจึงจำเป็นที่ต้องเปิดช่องทางใหม่ๆให้กับธุรกิจของเรา ในอนาคตด้วย นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยอยากอยากให้ลองให้ลองท้าทายตัวเองดู นะครับว่าเฮ้ยไอของที่เราหรือว่าความรู้ที่เรามีเนี่ย มันสามารถที่จะลงทุนในเรื่องเหล่านี้ได้หรือเปล่าใครมีคำถามอะไรนะครับนะ สามารถที่จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมเห็นแล้วผมก็จะเข้าไปตอบหรือว่า add inbox เข้ามาก็ได้นะครับอันนี้ผมจะไลฟ์เร็วๆแล้วก็แปะไว้ให้ทุกคนดูนะครับนะตอนนี้ขายอะไรกันอยู่บ้างนะครับนะคอมเมนต์กันมาเข้ามานะคอมเมนต์เข้ามาใครเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับหรืออยากให้ทำเอ่อเหมือนกับ ทำไลฟ์นะครับเกี่ยวกับเนื้อหาเรื่องไหนอีกนะครับนะผมก็จะ ผมก็จะนำนะนำเนื้อหานี้มานำเสนอให้กับทุกคนนะครับนะลองดูนะครับ ตอนนี้ยัง คนดูอาจจะยังไม่ค่อยเยอะเนื่องจากว่าผมไลฟ์เก็บไว้นะครับนะไม่ได้นัดกันล่วงหน้าเลยนะฮะ โอเคประการสุดท้ายนะครับ สินค้าที่มีลักษณะเด่นเฉพาะตัว สินค้าที่มีลักษณะเด่นเฉพาะตัวหมายถึงอะไรนะครับ คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าเรา เราเห็นว่าสินค้าตัวนี้ขายดี เช่นบราวนี่ขายดีเราก็เลยทำบราวนี่ลงไปบ้างและแชร์ตลาดคืออย่างนั้นมันก็ไม่ผิดแต่ถ้าเราทำแค่นี้มันก็จะเป็น เหมือนกับเป็นหางแถวเขาเข้าไปเพราะเขาก็จะมีเจ้าตลาดอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยการเอาร้านของเราโดดเข้าไปในในเมนูหรือว่าในของที่คนนิยมซื้อกันเนี่ยนะครับบางทีมันจำเป็นที่จะต้องอัปเกรด เพื่อที่จะสร้างจุดเด่นให้คนรู้ว่าไอ้ของชิ้นนี้ นะครับมาจากร้านเราแน่นอนนะเพราะอันนี้ยังไม่มีใครทำแต่เป็นเมนูที่คนคิดกัน เช่นสมมุติว่าบราวนี่ขายดี คุณอาจจะทำบราวนี่ไส้ทะลัก ลงไปขาย ถ้า corn dog นะถ้า corn dog เนี่ยขายดีคุณเห็นว่า corn dog ขายดีคุณทำ corn dog สูตร low carb ไหม กินแล้วไม่อ้วน อะไรแบบนี้พยายามเพิ่ม option ให้กับมัน เห็นขนมโตเกียวขายดี เราก็ทำขนมโตเกียวแต่เป็นขนมโตเกียวเวอร์ชั่น ดี ไอ วาย แยกไส้แยกแป้ง ให้ลูกค้าไปห่อเอง อะไรแบบนี้คือจากของจากของขายดีในตลาด พอเราพอเราเข้าไปลงทุน เราลองอัปเกรดดูซิว่ามันสร้างสร้างจุดเด่น เพิ่มคุณสมบัติ ทำไงที่ลูกค้าจะรู้สึกว่ามันโดนมากขึ้น แล้วลูกค้าก็จะจำเราได้ว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันมันมาจากร้านเรา อะไรแบบนี้ นะครับนะ เพราะนั้นเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยนะครับ เราลองสำรวจดูซิว่าที่ร้านเรามันมีเมนูอะไรนะครับนะเมนูขายดี แต่ว่าเรารู้สึกว่าหน้าตายังเหมือนคนอื่น เราสามารถที่จะอัปเกรด นะครับ เพิ่ม option ให้กับมันได้ หรือของที่เรายังไม่มีลองศึกษาแล้วเราลองเราลองเข้าไปเล่นดู นะครับนะโอเคนะครับ นี่ก็นี่ก็คือสี่เนื้อหาเอ้ยสี่ข้อสั้นๆในวันนี้นะครับนะทวนนะครับนะ ในยุคนี้นะครับช่วงเวลานี้นะครับโควิดโดนล็อกดาวน์อย่างนี้ร้านอาหารจะขายอะไรดี ร้านของเราจะขายอะไรดีในเวลานี้หนึ่งนะครับนะอาหารที่เราสามารถคุมคุมต้นทุนได้ง่าย ต้นทุนนิ่งนะครับนะถ้าถ้าไม่ใช่บุฟเฟ่นะครับนะ ซี โอ จี นะครับ ซี โอ จี Cost of Grocery ควรจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ไม่เกินนี้เสร็จแล้วตั้งราคาขาย ถ้าจะลงแอปค่อยบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะบวกเพิ่มเข้าไปอีก สอง เมนูที่คนที่กักตัวเขาจะคิดถึงอยู่ไกลไปซื้อเองไม่ได้ ในละแวกใกล้ๆก็ไม่มีขาย ลองดูซิว่า ในลูกกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยอะไรนะครับนะมันคืออะไร สาม เผื่อช่องทางไว้สามารถที่จะส่งต่างจังหวัดได้ หาเมนูที่สามารถที่จะปรับแล้วก็ลงแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะส่งต่างจังหวัดได้นะครับ สี่ นะครับมีลักษณะเด่นเฉพาะตัวนะครับมีลักษณะเด่นเฉพาะตัวคือสามารถที่จะ เอ่อเลือกเมนูที่ขายดีที่เราจะลงทุนแล้วก็อัปเกรดมันเพื่อ ให้คนเนี่ยจดจำได้ว่านี่มันมาจากร้านเราเท่านั้น นะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือลุยไปด้วยกันนะครับ Live ศูนย์สอง นะครับถ้าเกิดว่านะครับเพื่อนๆนะครับมีคำถามอะไรหรือมีข้อสงสัยสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับนะที่ CHEFOU Channel นะครับหรือ inbox เข้ามาในเพจนะครับนะ Facebook CHEFOU ได้นะครับนะแล้วก็เกิดว่ามีเนื้อหาอะไรที่อยากจะให้ผมมานำเสนออีกนะครับนะก็ลองซักถามนะเสนอแนะกันเข้ามาได้นะครับก็ช่วงนี้ลำบากหน่อยนะครับนะอยากจะเป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยสู้ๆนะครับนะอย่ายอมแพ้นะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะต้องแบบ ปิดธุรกิจบางอย่างเพื่อที่จะเปิดธุรกิจบางอย่างใหม่นะชีวิตยังไม่จบนะครับก็ขอให้ขอให้เรานั้นสู้ต่อไปแล้วผมเชื่อว่าโอกาสจะมาถึงเองถ้าเราเป็นนักธุรกิจตัวจริงนะครับนะผมเชื่อว่าเราทุกคนจะผ่านวิกฤตตัวนี้ไปได้แน่นอนนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ